สุดท้ายเนี่ยเรื่องยุบพรรคต้องนับถอยหลังนะ
ใช่ครับ
นับถอยหลังเรื่องยุบพรรคก้าวไกลใช่หรือไม่เจ้าตัวบอกแล้ว
อืม
ใครๆก็รู้แล้วไม่ปกปิดแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องที่จะถูกยุบพรรคเนี่ยนะเหมือนกับว่าเป็น
ครับ
อะไรเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีการเตรียมตั้งพรรคใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็คือมีชื่อว่าพรรคก้าวใหม่
พรรคใหม่รอ ก้าวใหม่นะฮะก้าวใหม่เราเคยใบ้หวยไปแล้วใน 3 บก.
นะครับ ครับ ครับ
สัก 2-3 สัปดาห์ก่อนนะฮะ
ครับ
ก็เลยว่าก็ใช้ชื่อนี้แหละพี่วีบอกว่าใช้ชื่อนี้เลย คือพี่วีไปรู้มาก่อน
ครับ
นะครับก็เลยใช้ชื่อนี้เลยพรรคก้าวใหม่นะครับ
ครับ
เรื่องนี้ดังขึ้นมาอีกทีนะครับเพราะว่าวันพุธที่ผ่านมา
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับมีมติเป็นเอกฉันท์
ครับ
รับคำร้องของกกต.ที่ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยบอกว่าให้เอาข้อมูลเพิ่ม
ครับ อืม
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พอกกต.ส่งเพิ่มมีมติรับเลย
มีมติรับเลยนะครับแล้วก็คือการรับของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เหมือนกับว่าข้อกล่าวหาหรือคำร้องเนี่ยมีมูลระดับหนึ่ง
ครับ มีมูลระดับหนึ่งและเป็นการร้องขององค์กรตามรัฐธรรมนูญและร้องด้วยเหตุผลคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเอง
นะครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะจะสองข้อหาของพรรคก้าวไกลคืออะไรครับ
คือล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ
ครับ ด้วยเหตุเรื่องของการรณรงค์เรียกร้องปราศัยผมรวมเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
ในการแก้ไขประมวลกฎหมาย มาตรา
112
112 นะครับซึ่ง
ครับ
พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับมีกรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกเนี่ย
ครับ
ว่าต้องมา ส่งเอกสารในการแก้ไขข้อกล่าวหาไว้15 วัน
15 วันครับ
แต่เป็นกรอบปกตินะธรรมเนียมปกติของศาลใช่ไหมพี่ก๊อฟเพราะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับจริงๆก็ขอขยายได้ใช่ไหมครับ
ขยายได้2ครั้ง
ครับ
ขยายได้2ครั้งแล้วก็ส่งแล้วก็พรรคก้าวไกลเขาก็แท็กติกเวลาเสนอเนี่ยก็ถ้าจะให้ดีเลยหน่อย
ครับ
ก็ให้เบิกพยานให้อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ จะต้องอารุ่มอร่วยแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ครับ
นะจะไปรีบร้อนก็เดี๋ยวโดนอีกใช่ไหมก็เป็นไม่ได้
ใช่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะต้องไปลุ้นว่าจะมีการออกนั่งบัลลังก์นะฮะพิจารณา
กับ ไต่สวนหรือไม่
นะฮะไต่สวนหรือไม่ใช่ครับ
ซึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญจะกำหนดหรือให้ไต่สวนหรือไม่หลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับได้ชี้แจงเป็นเอกสาร
เรียบร้อยแล้วใช่ครับ
หรือว่าจะเบิกความอะไรแล้วหรือไม่แล้วจะใช้ดุลพินิจอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งกระบวนการเนี่ยไม่เร็วแปลว่าภายในเดือนเมษาไม่มี
ครับ ไม่มีครับไม่มีที่มีข่าวว่าจะยุบก่อน10 เมษาอะไรนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ฮะ ไม่มีนะครับก็ต้องบอกว่าก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ
เวลาสงกรานต์ติดหยุดสงกรานต์ก็นู่นนะไปยื่นหลังสงกรานต์หรือขอขยายไปอีก
ครับ ใช่ขอขยายไปอีกใช่ครับ
นะครับต้องบอกงั้นนะครับแผนก้าวไกลในการสู้ยุบพรรคเขาจะสู้ยังไงครับพี่ก๊อฟ
ครับก็คือเตรียมพยานหลักฐานไปสู้นะครับในศาลรัฐธรรมนูญหากรอดคดีนะครับก็จะเปิดโหมดรบเต็มรูปแบบนะครับในการปรับโครงสร้างพรรคครั้งใหญ่
รอดไหม
ก็อันนี้ถ้าหวังว่าจะรอดนะครับแล้วก็คาดว่าคุณพิธาจะ comeback กลับมาอันนี้คือแผนที่เขาเตรียมไว้
ครับ
นะครับแล้วก็ หากพรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบเนี่ยก็บรรดาแกนนำแถว 2 3 ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเป็นแถว 3 แล้วนะครับ
แถว 3
ที่ไม่ได้อยู่ในโครงสร้างกรรมการบริหารเนี่ยจะดันขึ้นมาเป็นแทนครับ
ครับแต่คุณชัยธวัฒน์ก็ว่าอย่าด่วนสรุปว่าต้องยุบก้าวไกลนะ
ครับ
คุณชัยธวัฒน์ว่าไงครับ
ครับบอกว่าตอนนี้เดือนหน้าสู้คดียังเห็นว่ามีข้อโต้แย้งทางกฎหมายอยู่มีแง่มุมอยู่ครับมีข้อเท็จจริงที่ยังสู้ได้นะแล้วก็บอกว่าศาลยังมีดุลยพินิจที่จะพิจารณาได้ครับ
ครับ ครับไปฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าครับ
ครับ
เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันมาไกลมากแล้ว นะครับไกลเกินกว่าที่การเมืองแบบก้าวไกลจะถอยหลังหรือพ่ายแพ้แล้ว ดังนั้น ในสถานการณ์ที่เผชิญคลื่นลมแรงแบบนี้ ผมยืนยันว่า พวกเราไม่มีอะไรต้องหวั่นไหวเพราะคนที่หวั่นไหว คือคนที่จะอยากจะทำลายพรรคก้าวไกล คนที่หวั่นไหวไม่ใช่เรา แต่คนที่หวั่นไหว คือคนที่อยากจะทำลายพรรคการเมืองที่พี่น้องประชาชนต้องการ แต่ผมยืนยันว่า มาถึงวันนี้ ไม่มีใครสามารถ ทำลายความคิดความเชื่อและความหวังของพี่น้องประชาชนได้อีกแล้ว
แต่ว่าคุณธนาธรก็บอกไม่สน
ครับ
ยุบก็ยุบไปเพราะก้าวไกลวางผู้นำ
ครับ
เราเรียกว่าไม่ใช่ก้าวไกลสีส้ม
ใช่ครับ
วาง อุดม
วางถึงรุ่น5 แล้วฮะครับ
รุ่น 5ตอนนี้รุ่น2ใช่ไหม
ตอนนี้รุ่น 2 รุ่น3
ถ้ายุบเป็นรุ่น 3 แปลว่าวางยาวรุ่น5เนี่ยเกิดรุ่น3ยุบอีกก็มีรุ่น4 เพราะรุ่น5เนี่ยก็คือคุณธนาธร
ครับ รุ่น4รุ่น กลับมาอีก
กลับมาอีกนะ
ครับ
นั่นแหละเขาวางงั้นที่
นี่นะครับอันนี้เป็นการคุยนอกรอบนะคือสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมของเนชั่นเนี่ยได้ไปคุยกับคุณธนาธรมี2รอบมีการคุยนอกรอบ1ครั้งแล้วก็มาคุยที่เนชั่นเลย1ครั้งนะครับนี่นะฮะ
ครับ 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 ครับก็เนี่ย
ครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
คุณธนาธรก็มาพูดคุยกับพวกเรานะครับและก็ให้สัมภาษณ์พิเศษเนชั่น
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องยุบพรรคเนี่ยคิดอย่างไรไปฟังคุณธนาธรดีกว่าครับ
ใช่ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าพวกเขาหนักแน่นเพียงพอ นะฮะดังนั้นก็ ไม่ได้กังวลนะครับแต่แน่นอนที่สุดถามว่าเป็นธรรมไหมเราก็เชื่อว่าไม่เป็นธรรม คือถ้าที่หลังทำไม่ได้อะไรก็เขียนให้ชัดครับจะได้ไม่ทำครับมันไม่ใช่เขียนกำกวมไว้แล้วมาตีความที่หลังว่าไอ้นี่ก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้ไม่มีกฎหมายที่ไหนในโลกเขาใช้กันอย่างนั้น จะ กฎหมายจะบังคับอย่างเป็นธรรมต้องเขียนให้ชัด เขียนให้ ทุกคนเข้าใจว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่เคยเขียนไว้ว่ารณรงค์ยกเลิก112ผิดกฎหมาย ในเมื่อไม่เขียนไว้อย่างนี้แล้วพอไปทำแล้วก็มาบอกที่หลังว่ามันผิด อย่างนี้ถ้าคุณใช้มาตรฐานอย่างนี้ต่อไปใครจะไปรู้ครับว่าทำอะไรมันถูกหรือผิดอะไรทำได้หรือไม่ได้ในสังคมไทยดังนั้นถ้าถามเรื่องความเป็นธรรมก็ต้องบอกว่าเรายืนยันเรื่องความเป็นธรรมเรายืนยันเรื่อง44 คนนะครับไม่ควรจะต้องถูกตัดสิทธิ์เพราะเสนอกฎหมายนะครับอันนี้เราก็ควรจะต้องยืนยันในหลักการสำคัญไว้นะครับ
ส่วนเรื่องยุบพรรคเนี่ยคุณธนาธรยังบอกไว้นะครับว่ายังมีความรู้สึกลึกๆความหวังลึกๆสัก 10% ที่อาจจะไม่ยุบ
ว่าไม่ยุบ แต่ 90%
ครับแต่ก็ <laughs> น่าจะยุบ
ยุบนะ
นะในทางการเมืองนะครับ
ก็จริงๆน่าจะ99
ครับ
นะครับ99ตอนนี้เนี่ยคดียุบพรรคไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดนะ
ครับ
ในประวัติศาสตร์นะตั้งแต่มีการยุบพรรคการเมืองมาเนี่ยตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
3-4 ฉบับเนี่ย
ครับ
มีการยุบมาแล้ว110พรรค
110 พรรคครับเยอะมากใช่ครับ
โอ้เยอะนะ รัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยยุบไป 92 พรรค
ครับ
รัฐธรรมนูญปี 2550 ยุบ 66 พรรค
16 พรรค
และรัฐธรรมนูญปี
60
2560 ยุบไปแล้ว2พรรคคือพรรคอะไรไทยรักษาชาติ
2พรรคก็คืออนาคตใหม่กับไทยรักษาชาติ
ไทยรักษาชาติและอนาคตใหม่
อนาคตใหม่
และก้าวไกลจะเป็นพรรคที่3หรือไม่นะครับต้องบอกว่า
ใช่ครับ
ก็ดูนะ 22พรรคเนี่ยนะ22
ครับ
ปีเนี่ยที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีตามพรรคเนี้ย110 พรรคเนี่ย
ยุบไป 110 พรรคครับ
นี่เราทำข้อมูลให้ดู
ครับ
ว่ามันมีการยุบกันเยอะเหตุ
แต่จริงๆต้องยอมรับว่าเหตุเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับธุรการเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับก็คือเนี่ยนะไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ข้อกำหนดคุณสมบัติความเป็นพรรคการเมืองที่กฎหมายกำหนดอันนี้101พรรคคือ101 พรรคเลยนะครับอันนี้คือจำนวนมากไอ้เรื่องล้มล้างการปกครองเนี่ยมีแค่4พรรคครับ
อะไรบ้างครับ ครับ 4 พรรค
คือไทยรักไทยก็คือพรรคแรกที่โดนยุบตอนนู้นนะครับมัชฌิมาธิปไตยชาติไทยพลังประชาชน3พรรคนี้โดนยุบพร้อมกัน
ครับ ครับ
นะครับปี51นะครับ
เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง 4พรรค
ต่อการปกครอง ครับประชาธิปไตยก้าวหน้าพัฒนาชาติไทยแผ่นดินไทยไทยรักษาชาติ3 พรรคแรกโดนยุบเมื่อปี
ครับ
4950 ก็คือตอนที่ไปจ้างพรรคเล็กลงสมัครนะครับไทยรักษาชาติก็คือโดนปี
ครับ
62 นะครับแล้วก็ห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันนี้อนาคตใหม่ที่โดนยุบใช่ครับ
ครับ อนาคตใหม่ นะ ที่นอกเหนือรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ก็ถ้ายุบเนี่ยกรรมการบริหารพรรคเนี่ย2ยุคนะ
ครับ
ที่อาจจะมีปัญหา
ใช่ครับ
ที่อาจจะต่อให้เป็นการกระทำของยุคแรกแต่ยุค2อาจจะพ่วงด้วย
ครับ อาจจะพ่วงด้วยใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าอยู่ในพรรคนี้เขาเวลาวินิจฉัยยุบพรรคก็โดนหมด
ใช่ครับ ครับ
นะครับกรรมการบริหารพรรคชุดคุณพิธา
ครับ
มี10คนใช่ไหม
ครับก็คือเนี่ยนะฮะ
ที่ 11คน นะครับนอกจากคุณพิธา
ครับมีคุณชัยธวัฒน์นะครับ
ครับ
คุณนะเยอะนะครับคุณปฏิพัฒน์ด้วยนะฮะคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาด้วยนะรองประธานสภาด้วยนะครับ
เยอะ แล้วก็ไปดูกรรมการบริหารพรรค ก้าวไกลชุดคุณชัยธวัฒน์นะฮะ
ชุดนี้ชุดปัจจุบัน
ชุดปัจจุบันเขาพยายามทำให้น้อยไง
นะครับ ครับเหลือน้อยแล้วนะ
นะเหลือน้อยเพราะว่าเพื่อจะให้มีคนเหลือรอดเยอะนะ
ครับ ครับ
การยุบพรรคเนี่ยจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างไรนะครับพี่ก๊อฟถ้าเกิดยุบก้าวไกล
ใช่ครับ ครับก็พรรครัฐบาลก็จะตกปลาในบ่อเพื่อนนะกรณียุบพรรคก็มีโอกาส 10-15% ที่สสจะย้ายข้ามขั้ว
ก็ตอนนี้เนี่ย ก้าวไกลเองก็ประเมินว่าถ้า โอกาสที่พรรคสสเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ไปหมดหรอกหมายถึงว่าไม่ไปกับตัวเองหมดนะ
ครับ ใช่ครับ
มีประมาณสัก20คน
ครับ
ที่ไม่เกิน20คนก็ประมาณเนี้ย
ครับ ใช่ใช่ 10-15% ครับเพราะสสเขา 150นะครับประมาณ
10-15% อย่างที่บอกนะ ที่ย้ายไปเลยเพราะว่าเขาต้องย้ายจากแหล่งอาหารที่ไม่สมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารสมบูรณ์
ใช่ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าเราดูย้อนไปตอนอนาคตใหม่ก็มีการย้ายอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
มีย้าย นะครับอำนาจต่อรอง
นะอำนาจต่อรองขั้วรัฐบาลจะเปลี่ยนไปนะครับ
จะมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็สัดส่วนโควต้าครม.ก็จะเปลี่ยนไปเพราะว่าพรรคที่ย้ายไปเนี่ยของก้าวไกลที่ย้ายพรรคเนี่ยก็จะย้ายไปอยู่พรรคร่วมรัฐบาลนั่นแหละ
ครับ
นะครับ หากเจรจาไม่ลงตัวก็จะมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่หรือไม่
อันนี้ไม่
ครับ
ต้องทำให้แบบว่าแก้ไขปัญหาก่อนนะ
จริงๆต้องลงตัวนะครับ
มีคนหลายคนถามว่าแล้วเดือนไหนล่ะเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ
ระยะเวลานะครับ ให้จับตาเดือนสิงหาคม
สิงหานะฮะ
ผมไม่รู้เหตุผลแต่คิดเอาเอง
ครับ
ว่าเดือนสิงหาคมลองดูนะติดตามดูว่าจะเกิดขึ้นไหมในเดือนสิงหาคม
ครับ ครับ
นี่คือเรื่องยุบพรรคที่นับถอยหลังกันแล้วนะครับ
ครับ